จากการที่ผมทำงานกับนักกีฬาระดับแชมป์โลก แชมป์นักกีฬาเหรียญทอง ก็มีหลายคนถามผมมาจำนวนมากครับว่าทำไมครับอาจารย์นักกีฬาเหล่านี้ ทั้งๆที่เขาเป็นแชมป์แล้วเขาเป็นเจอรายการใหญ่ๆแล้วแต่ทำไมนักกีฬาเหล่านี้เขาจึงต้อง เอ่อมีนักจิตวิทยาการกีฬาประจำตัวด้วย ผมต้องบอกงี้ครับ เอาง่ายๆครับเอ่ออย่างเฟเดอเรอร์นะครับสมัยก่อนเฟเดอเรอร์ก็จะมีโค้ชแล้วก็มีนักจิตวิทยาที่ตามเพราะ นะครับแล้วก็นักกีฬาคนอื่นก็จะมีนักจิตวิทยาการกีฬาเนี่ยที่คอยตามอีกเหมือนกันเช่นเดียวกัน เพราะว่าอย่างนี้ครับ มันมีคำอยู่คำหนึ่งที่ของภาษาไทยเนี่ยที่ชอบมากคือเขาบอกยิ่งสูงยิ่งหนาวครับ เพราะว่าความหนาวนั้นเองครับบางทีมันหนาวเหน็บจนเป็นตะคริวจนแข็งจนทำอะไรไม่ได้ก็มีครับ ซึ่งนักกีฬาส่วนใหญ่ที่เวลาเข้าแข่งขันแล้วนะครับ ผมบอกครับปัจจัยต่างๆ มันต่างกรรมต่างวาระครับ ถึงแม้ว่าเรารู้ว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตกก็ตาม แต่เราไม่เคยรู้ครับว่า ความร้อนของอุณหภูมิเท่าไหร่ เวลาที่ขึ้นเท่าไหร่ มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เราจะมองเห็นแค่เสี้ยวเดียวของดวงจันทร์ครับ แล้วเราก็จัดไปแล้วว่าเฮ้ยเป็นแชมป์เขาคนเก่งสิเขาต้อง control ทุกอย่างได้สิ แต่จริงๆแล้วจะบอกงี้ครับ มันมีปัจจัยอื่นๆอีกเยอะครับที่เราไม่ได้เห็นเขาเป็น ดังนั้นใต้ฐานภูเขาน้ำแข็งที่มันมีเนี่ยบางครั้งเนี่ยบอกเลยครับ ใต้ฐานเนี่ยมันมีความคิดจิตใต้สำนึกมีหลายเรื่องที่เข้ามาครับ เขาต้องเก็บหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฝึกซ้อมเรื่องการเจ็บป่วยเรื่องคนในครอบครัวเรื่องอะไรต่างๆสารพัดครับ หรือแม้กระทั่งบางคนนะครับ ผมเจอแม้กระทั่งเรื่องหลักๆครับก็คือเรื่องโซเชียลครับสื่อโซเชียลก็มีผลครับเพราะบางคนใช้ชีวิตแล้วก็โดนคอมเมนต์โดน complain แล้วก็เอามาคิดครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วจะบอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่นักกีฬาบางคนเนี่ยกำเอาไว้แล้วไม่ปล่อย นะครับ กว่าจะรู้อีกทีนึงมันก็พังแล้วครับ ผมเจอนักกีฬาหลายคนพังเป็นยาวๆมาก็มีครับ ดังนั้นกระบวนการตรงนี้เองครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมบอกเลยว่าจำเป็นที่มีนักจิตวิทยาการกีฬานะครับ ที่คอยดูแล เพราะนักจิตวิทยาการกีฬาเนี่ยเราให้บริการหรือให้การทำงานของเราครับ คือเรา improve performance เป็นหลักเลย เพราะว่า ถ้า นักกีฬามีทุกข์เราต้องรู้เขาว่าทุกข์เรื่องอะไร แล้วต้องแก้ทุกข์ให้เขานะครับ ดังนั้นการทำงานของเราเนี่ยเราจึงต้องทำงานเพื่อที่ improve performance นะครับ improve เรื่องของ uh, mindset นะครับ เรื่องของ mindfulness เรื่องของการทำงานพวกนี้ครับ ให้มันเกิดขึ้นครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นครับ มีหลายคนที่ถามมาต่างกรรมต่างวาระครับ เราไม่มีทางรู้เลยดังนั้นการทำงานเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องมีนักจิตวิทยาการกีฬา ไปคอยดูแลครับ นะฮะอันนี้ไม่ใช่ทุกเคสนะครับ บอกเลยครับไม่ใช่ทุกเคส แล้วเคสที่เขามาทำงานกับผม หรือทำงานนักจิตวิทยากีฬาเนี่ยไม่ใช่ว่าจิตใจเขาอ่อนแอนะครับ เพียงแต่เขารู้ครับว่าเขาต้องการอะไรที่จะเพิ่มศักยภาพด้านความคิดเขาทางด้านจิตใจเขาเก่งขึ้นครับ นั่นแหละครับคือเรื่องสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ย จิตวิทยาการกีฬามันจึงเป็นประเด็นที่สำคัญที่ช่วยให้นักกีฬาเนี่ยไปถึงความ สามารถสูงสุดได้ นะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ confirm ตามนี้และเนี่ยครับคือสิ่งที่ เจอมาแล้วก็เอามาฝากทุกคนครับผม สวัสดีครับ